ใครที่ไม่ได้ดู Netflix นะคะ บอกได้เลยว่า ถ้าคุณดูทีวีมันได้แค่นั้นแหละ แต่ใน Netflix อ่ะมันเยอะ Netflix มัน มีอะไรที่มีรายละเอียดที่มากกว่านั้นต้องใช้คำนี้ละกัน นะครับอ่ะซึ่ง โอ้โห เปิดมาก็เป็น master class เนาะตามปกติ ตามการดำเนินปกติของรายการนะฮะ มันก็จะมี master class เสร็จปั๊บ แล้วก็แคมเปญแล้วก็ห้องดำ มี3 phase นะครับ ซึ่งแต่ละ phase เนี่ยมันก็จะมีการมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นของตัวเองไป เราเริ่มกันที่ master class ก่อนนะครับ อันนี้ เป็น master class ของ ผลิตภัณฑ์วอตโล เป็นโลชั่นวอตโล ผู้แข่งขัน15 คนนะครับ ก็ มาเจอกับ master class แรกนะครับ ที่สอนโดย master mentor เอนแล้วก็ mentor ทั้ง3ท่านมากันหมดเลย <laughs> อ่ะก็เป็นการแสดงนะครับ จากนั้นก็ได้โจทย์มาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ editorial photo shoot อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นการถ่าย ในระหว่างที่เราแสดง แล้ว ช่างภาพก็จะมีถ่ายไว้ช็อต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 ไปเรื่อยๆ นะครับ อะไรอย่างนั้น นะ อ่ะซึ่ง ก็นั่นแหละครับ ก็แข่งอะไรตามปกติ นะ แล้วก็ได้ผู้ชนะ แต่ว่า มัตตาลีเขามี5สูตร ซึ่งเขาก็ต้องการภาพละสูตร1 2 3 4 5แต่เผอิญว่ามีสูตรหนึ่งที่ ไม่ถูกใจคณะกรรมการแล้วกัน <laughs> ไม่ถูกใจลูกค้า ก็เลยคิดว่า โอเค ตัดออกเหลือ4พอ แล้วก็ได้โผล่ขึ้นบิลบอร์ดขึ้นเพจอะไรว่ากันไป นะครับ ซึ่งยังไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมยังรู้สึกว่าไม่อะไรมาก ก็เหมือนเป็นการอะไรปกตินะครับ หลายคนก็ออกลวดลาย รายการแสดงรายอะไรออกมา ตามที่ทาง mentor เขาได้สอนเอาไว้เนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของแคมเปญเลย แคมเปญนี้ก็เป็น Earth is not a home House of Gloss โอ้โหสอง keyword เลยนะ ก็ จากผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะฮะโทซอโม <laughs> นะฮะ ขอเรียกเป็นตัวย่อแล้วกันโทซอโม เอ๊ะเมื่อกี้เราก็หลุดพูดชื่อเต็มไปเอ้ยช่างมันเถอะครับ <laughs> นั่น ซึ่งเขาก็จะเป็นรันเวย์แคบนะครับกลางกันตนา Virtual Studio นะฮะเดินแบบให้เป็นเงาสวย glossy นะครับ ก็นั่นแหละ mentor เขาก็ นะได้รับบีฟจากลูกค้าแล้วก็ มีอีกสองท่านนะฮะ มาจากแบรนด์แมวคู <laughs> เป็นแบรนด์เสื้อผ้า ซึ่งเสื้อผ้านี่ก็คือดู เสื้อผ้าเขาสวยนะเขาดูเท่นะ มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟิวชั่นอ่ะ ผมชอบเสื้อผ้าเขามากเลยอ่ะ นะ อ่ะแล้วก็ตั้นแหละ นะฮะ <laughs> อาจจะ dead air สักนิดนึงนะครับขออภัยนะครับผมทำคนเดียววันนี้ <laughs> นะแต่ก็นั่นแหละ นั่นแหละอีกแล้ว อ่ะ จากนั้นก็จัดทีมใช่ไหมเฮคิกทีมเฮคิกเริ่มก่อนนะครับเพราะผู้ชนะ master class จะได้จัดลำดับอยู่แล้ว แล้วก็มาเป็นแอนโทเนีย แล้วก็เป็นมาริยา <laughs> ปิดท้าย นะครับซึ่งผมดูทั้งสามโชว์สามโชว์เหรอ สามแฟชั่นโชว์ <laughs> นะฮะ คนหนึ่งก็มาเป็นแนว art traditional basic ใช่ไหมอย่างพี่แพนคีท แอนโทเนียก็มีความเป็นเขาอะ <laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน ส่วนมาริยาเขาบอกว่าอยากจะ weird ออกแนว weird weird ก็คือ แปลก จะแปลกยังไงก็นี่ว่ากันนะครับแต่สำหรับมุมมองผมนั้นอาจขออนุญาตนะฮะ อาจจะดูแปลกประหลาดไปสักนิดนึง <laughs> นะครับซึ่งคน get ก็คือ get อะแต่คนที่ไม่ get เรื่องของ ความเป็น art ของพี่มาริยาอาจจะไม่ค่อย get เท่าไหร่มันก็อาจจะ เนาะดูไม่ชัดเจนนะครับพี่ติ๊กกี้ก็ คอมเมนต์ว่าถ้าจะ weird แล้วต้อง weird ให้สุด อาจจะบอกว่าไม่สุดก็ได้ นะครับในขณะที่ มุมของ ลูกค้านะครับตัวแทนจากเทรตาเม่คุณปางกันนรันนะฮะเขาก็บอกว่า ผิดหวัง ก็คือมีจุดดีและไม่ดีก็คือไม่ได้ดีที่สุดสักอันเลย แต่เมื่อต้องเลือกแล้วในที่สุดเป็นทีมแอนโทเนียชนะนะฮะ ชนะอาจจะเป็นเพราะหลายคนก็คงเดาเหมือนผมเลยว่าถ้าจบมันปังไหมถ้าจบมัน มาดู impact มันดูแบบเป็นภาพจำมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ เห็นด้วยกับภาพจำที่เป็นในเนี้ยมันก็เลยแบบชนะไป นะครับ เอาล่ะ ห้องดำ เอาแหละห้องดำอันเนี้ย เป็นตัวสำคัญเลยของรายการนะครับผม และไม่อยากเชื่อ พีกันตั้งแต่ตอนนี้เลย <laughs> นึกว่ามันจะเดือดกันตั้งแต่ประมาณสักผ่านไป 2-3 EP มั้งมันค่อยๆเดือดไปเพราะว่าเพิ่งมากันใหม่เนาะอะไรอย่างนี้ตั้งแต่ EP นี้เลยฮะ <laughs> เพราะอะไรคน อ่ะทีมมาริยานะครับส่งมาแล้ว1คนส่วนพี่แพคคิกเขาบอกว่าเลือกไม่ได้ เพราะลูกทีมเขาบอกว่าลูกทีมเขาทำดีหมด ก็ทำยังไงอ่ะปรากฏว่า ภาพตัดไปว่าพี่เพคิกอยู่ในห้องดำแล้ว เดี๋ยวเรื่องตัดต่อเดี๋ยวมาคุยกันนะคะเพราะตรงนี้มันผมมีจุดตะหงิดตะหงิดอยู่หลายรอบมากสำหรับรายการอีซีซั่นนี้นะ <laughs> แล้วแบบ ทำไม แอนโทเนียก็งงตั้งแต่เขาหยิบ หนังสือหยิบหนังสือนั่นแล้วอะนะเปิดมาดูว่าเอ้าไม่มีผู้แข่งขันเอ้าไม่มีรูปผู้แข่งขันเลยทำไมวะ <laughs> ปรากฏว่าพี่เปเค้กอยู่ตรงนั้น ก็งงสิครับ ก็เขาเลือกไม่ได้เนาะก็เลยต้องออกมาไฟท์เทนลูกทีมทั้งหมด แต่ก่อนหน้านั้นกติกานะครับสำหรับ ห้องดำในซีซั่นนี้นะครับซึ่งคุณปืนออกมาอธิบายเอง <laughs> ก่อนที่จะเข้าช่วงห้องดำนะก็คือ และทำให้กระจ่างด้วยนะครับว่าทำไมถึงมีแค่8ตอน ก็คือ เมนเทอร์ที่แพ้ จะส่งเด็กส่งลูกทีมกี่คนก็ได้ไม่ใช่คนเดียวแหละกี่คนก็ได้เลย กี่คนก็ได้ และไม่พอ ถ้าเมนเทอร์ที่แพ้ส่งกี่คนก็ได้เมนเทอร์ที่ชนะจะตัดคนเดียวหรือ2คนก็ได้เลยแต่ ไม่สามารถ ในการไม่ตัดใครออก ได้ตัดศูนย์ไม่ได้ตัด1ได้ตัด2ได้แต่ตัดศูนย์ไม่ได้ นะครับมันทำให้ว่าในเมื่อตอนเปิดแล้ว8ทุกอย่างมันก็ต้องบีบลงด้วยการที่มันต้องมีคนออกแน่ๆอย่างน้อย1คน <laughs> ต่อตอน ทำให้เกมมาดูเข้มข้น ซึ่งด้วยกฎเนี้ยทำให้มันต้องส่ง จริงๆ บังคับเลยอะว่าต้องส่งมา1คนไปอย่างน้อย จะเอาตัวเองออกไปสู้เทนนิสก็ไม่ได้ <laughs> เพราะนั้นพี่แพนเค้กก็เลยตัดสินใจกลับมานะครับ และก็ โยนให้เป็นความคิดเห็นของลูกทีมของเขา นะ อ่ะซึ่งก็ส่งไป นะครับปรากฏว่า คุณแอนโทเนียนั้น คือตัดเป็นละครมากอะเอาตรงๆ <laughs> คือ ไม่รู้ใครจะออก มันดูเป็นละครมากเลยอะกว่าจะ เฉลยว่าใครออกเนี่ย อ่ะสรุป ทีมมารยารอดนะครับ แล้วก็ตัด ทีมแฮกเค้กออกไปเลยแล้วก็บอกว่า เกมเริ่มแล้ว <laughs> แหมเล่นเกมได้อย่างชาญฉลาดมากอะไรอย่างนี้ ซึ่งมาริยาก็รู้คุณมาริยาเขาก็ แหมเขาก็รู้เหลี่ยมแหละตั้งแต่ซีซั่น5แล้ว <laughs> นะเอนโทก็รู้ <laughs> นะแต่ก็นั่นแหละเกมมันเพิ่งเริ่มฮะตัดไปแล้ว1คนเหลือ14คนแล้ว จะไปยังไงว่ากันต่อ นะครับ คือว่า อย่างนี้ฮะการตัดต่อของรายการเนี้ย หลายคนมันคิดว่ามันดูอ่อมถูกไหม <laughs> คิดว่ามันดูอ่อมใช่ไหม แล้วมันดูแบบมันไม่เหมือนซีซั่น2ซีซั่น3เลยที่มันดูแบบตัดแล้วมีดราม่าตัดแล้วดูเข้มข้นแล้วตัดแบบเฮ้ยมีการลุ้นอะไรอย่างนั้นอะ sound effect ต่างๆนี่ก็แบบ ใส่เต็มใส่ตามอารมณ์แบบทำให้อารมณ์มันพาไปขนาดนั้นแต่ซีรีส์มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อย สุดเท่าไหร่ <laughs> มันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่อ่ะ รู้สึกอย่างนั้นนะ คือการตัดต่อแล้ว ตัดต่อบางอย่างอ่ะเช่นตอนคัดออกเนี้ย ถ้าเมื่อก่อนก็คือตัดจบในซีนห้องดำแล้วค่อยไปทางนู้น แต่อันเนี้ยคือตัดแบบละครเลยก็คือ อ่ะ แอนโทเนียเดินกลับมาเดินกลับไปที่ประตูเพื่อที่จะ เอาใครออกมาจากประตูนั้นเพื่อที่จะดูว่าใครรอดใช่ไหม แล้วภาพตัดน้องไม่ใช่ The Face เนี่ยตัดเหมือนจากซีรีส์ตัดละครเลย <laughs> ผมก็เลยตั้งคำถามอยู่ในหัวตัวเองว่ามันเข้าเหรอ <laughs> เอ๊ะมันเข้ากันเหรอมัน อะไรอย่างเงี้ย แต่ sound effect ต่างๆถ้าเป็นมุกเป็นอะไรเนี่ยมันก็ อาจจะรู้สึกดู real ก็ได้ นะครับในบางมุมนะ บางมุมมันสามารถว่าดู real ได้แต่บางมุมถ้ามีเอฟเฟกต์ ตึงๆนิดนึงอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอน มาริยาฟิงอะไรเงี้ยฟิงแบบ EP ที่แล้วก็ได้อ่ะ แบบปิ๊ง นะ แล้วแต่นานาจิตตังผมก็ ไม่สามารถอะไรได้เนาะแต่ในมุมผมมันรู้สึกว่ามันตัดต่อค่อนข้างแปลกๆไปหน่อย <laughs> ค่อนข้างอ่อมตัวคุณปืนสะทนนั้นนะครับ ผมเห็นตั้งแต่เปิดไตเติ้ลรายการยังจิกกล้องเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> จิกกล้องเหมือนเดิม แล้วก็การดำเนินรายการก็ดูขึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขึงขังไหม <laughs> มัน ผมก็พูดยากแฮะ <laughs> มุมผมก็คือไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับอันนี้ขออนุญาตแบบพูดตรงๆเลยนะ <laughs> นะฮะ ด้วยในฐานะคนดูนะผมต้องพูดแบบนี้ก็คือพูดตามเนื้อผ้าตามจริงตามที่ผมได้ดูรายการไป นั่นแหละอันนี้แบบกติกาถามว่าเคลียร์ไหม ถ้า EP ที่แล้วมีบางอย่างไม่เคลียร์มันก็เลยทำให้ดูงงๆนิดนึงแต่อันนี้ก็คือ การพูดดูหนักแน่นแต่การนั่งอะไรบางจะอาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่า มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอมันต้องนั่งอย่างนี้ดูสบายไปหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะแต่ก็นั่นแหละ อ่ะ บางคนก็บอกว่ามัน เอ๊ะไม่ คนที่ดู คนที่ไม่ดูมันก็ว่ากันไป คนที่ดูก็ดูต่อไป <laughs> นะ อ่ะติดตามกันได้นะครับ วันเสาร์ 4:30 ช่อง 3 กด33 uncut ที่ Netflix ย้อนหลังแบบ uncut เลยนะที่ Netflix นะ เพราะถ้าดูผ่านช่อง 3อ่ะมันจะห้วนหน่อยนึงเพราะว่ารายการมีชั่วโมงครึ่งโฆษณาก็ปาไปแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับมันก็เลยต้องซอยได้แค่นั้นแต่พอ Netflix เนี่ยอาจจะ ใส่อะไรบางอย่างที่ขาดหายไปได้เป็น1ชั่วโมง21นาทีแบบเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ แต่ผมว่า มันเพิ่งเริ่มต้นน่ะ มันใครที่ทวินหาจุดพีคจุดไคลแม็กอะไรแบบซีซั่นก่อนหน้านู้นผมคิดว่าอย่าพึ่งดีกว่าเพราะ3คนนี้เพิ่งเจอกัน <laughs> แล้วแถมคนละรุ่นซะด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็ต้องปรับจูนแล้วก็ทำความคุ้นเคยทำความอะไรแบบให้รู้ไส้รู้พุงกันกว่านี้สักนิดนึงอ่ะผมว่านะ เพราะ The Face มาใหม่ๆมันก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นน่ะกระทั่งซีซั่น2อ่ะ พอซีซั่น2ทุกอย่างกลมกล่อมไปหมดเลย นะ อะไรเงี้ยถ้าทำแบบซี2ซี3อะผมว่ามันต้องรอสักนิดนึงเพราะนี่มันเหมือนการ คล้ายๆ reboot ขึ้นมาใหม่อ่ะทำ อุตส่าห์หายไป6ปีอ่ะ <laughs> ใช่ไหม นะก็ต้องให้เวลาเขาสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวดูกันนะครับผม นะครับ แต่บอกก่อนนะว่าแต่ละรายการเขาก็มีสไตล์ของตัวเองนะ แต่ว่าจะถูกใจคนดูหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ